สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันนภัทร ภาษาดี
ดิฉันนางสาวพัชราพร กัญญาพันธ์ วันนี้พวกเราจะมานำเสนองบการเงินบริษัท เอสซีจี แพคเกจจิ้ง จำกัด และบริษัทย่อยค่ะ
Consolidated Statement of Financial Position งบฐานะการเงินรวม Cash and Cash Equivalent เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด Inventories สินค้าคงเหลือ Goodwill ค่าความนิยม Debenture หุ้นกู้ Consolidated Income Statement งบกำไรขาดทุนรวม Cost of Sales ต้นทุนขาย Finance Cost ต้นทุนทางการเงิน Tax Expense ค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้
งบเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้น Consolidated Statement of Change in Equity Dividend เงินปันผล Put Option สิทธิในการขายหุ้น Profit or Loss กำไรหรือขาดทุน งบกระจายเงินส่วนรวม Consolidated Statement of Cash Flow Profit for the period กำไรสำหรับงวด Interest Received ดอกเบี้ยรับ Other Assets สินทรัพย์อื่น Income Tax Paid จ่ายภาษีเงินได้ Accrued Investment เงินลงทุนค้างจ่าย